Z T V.
ตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่บูธของ XPENG นะครับแล้วก็อยู่กับผู้บริหารพี่ณัฐสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดีเลยสำหรับงานมอเตอร์โชว์
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ปีที่แล้วในงานเดียวกันเวทีเดียวกันนี่เอง
ครับพี่
XPeng ได้เข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ไฮไลท์อันดับแรกคงเป็นเรื่องของรถคันที่อยู่ข้างหลังเรา
คันนี้เลยนะฮะ
คันนี้เลยนะครับ
ครับผม
คันนี้ก็คือ XPENG X ไนน์
ครับ
นะครับ เป็นรถ เอ็ม พี วี หรือเราเรียกง่ายๆว่ารถตู้ก็ได้
อืม
เป็นรถตู้ไฟฟ้าอัจฉริยะ
ครับ
ปกติเวลาเรานึกถึงภาพรถตู้ แน่นอนครับว่าตู้ก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
อ่าครับ
แต่คันนี้จะเห็นว่าดีไซน์มันปราดเปรียวมากโฉบเฉี่ยว
โฉบเฉี่ยว ครับผม
คันนี้เนี่ยมันขับง่าย เพราะว่ามันมีระบบล้อหลังที่มันเลี้ยวแบบอัตโนมัติใช่
อืม อ๋อเลี้ยวกระดิกได้เหรอฮะอา
ใช่มันจะบิดตามได้เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เป็นรถ
ครับผม
เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่แต่มีวงเลี้ยวเท่ากับรถเก๋งเลย
อ
เพราะฉะนั้นมันขับง่ายมาก
ืม
แล้วมันก็ยังมีฟังก์ชันดีๆมากมายเรื่องของเทคโนโลยีความสะดวกสบายในการโดยสาร
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มันวิ่งไกลชาร์จเร็ว
โปรโมชันเหรอครับมีโปรโมชันอะไรสำหรับแฟนคลับของ XPENG ไหมครับ
เป็นแคมเปญที่เราให้กับรถยนต์ จี ซิกซ์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสูงสุดได้ถึง
ครับพี่
หกสิบ เดือน อย่างที่สองก็คือช่วยผ่อน ห้าพัน บาทนาน เก้า เดือน และอย่างที่สามก็คือแถมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับพี่
สอง ปี และอันดับสุดท้ายก็คือเราแถม point ของ Mobilife หกพัน point ก็สามารถสะสมไปใช้บริการต่างๆเหล่านั้นได้
มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะสำหรับ XPENG รีบมาจับจองหรือว่ารีบมาดูคันจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ณัฐมากๆนะครับผมขอบคุณครับ